ฮะ
เรียกว่า
นี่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 พี่พีชโชว์หน้าเต็มเต็ม น้องถ่ายคลิปแล้ว อ่าฮะ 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 นี่คือคนที่ ร่วมถ่ายคลิปกับผมนะคะก็ชื่อว่า พี่พีทนะครับก็ อ่า ก็ ก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปพร้อมกัน นะคะเพราะว่าคือแบบ คือมันเป็นแบบนี้นะคะคือผมถ่ายคลิปโดดเดี่ยวมานานก็ผมอยากลองถ่ายคลิปแบบมีเพื่อนอยู่ด้วยนะคะก็ใช่แล้วฮะก็ นี่ก็คือพี่พีทนะฮะก็เป็นพี่ของผมนะฮะก็ ก็
เป็นพี่ ยากนะคะเป็นพี่ต่างแม่นะคะ
เออใช่แล้วฮะก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนะฮะเป็นก็คือใช่พวกเราก็อยู่กันคนละบ้านกันนะฮะก็ห่างไกลแสนไกลกันมาก
ยับ ยับ ที่อยู่
นะฮะอ่าฮะฮะฮะ
อยู่ อยู่ที่ไหน เอออะไร
ก็ มาทำคลิป คิว แอนด์ เอ กันนะ
ไม่
<laughs>
ไม่
อาจ้าอาจ้า โอเคนะครับก็เดี๋ยวก็นี่คือการเปิดหน้าครั้งแรกนะฮะก็ อืมนะฮะ แล้วพวกเราก็จะมาดูคลิปนะคะก็ คือใครอยากลงคลิปนะคะโหลดเออเออแอปอะไรวะแอปอะไรแอปลืม
แอปทำ YouTube
อ่าใช่นะฮะก็ เออกดเข้าไปที่ Play Store นะฮะแล้วก็กดเข้าไปที่ Play Store ใช่ไหมฮะ
ของพี่เป็น ของพี่เป็น Apple Store
แล้วกดเข้ามาที่ตรงสี่เหลี่ยมๆเป็น เรากดเข้ามาที่ตรงสี่เหลี่ยมๆนะฮะ แบบนี้แล้วก็มันจะเขียนว่าแอปใช่ไหมฮะ เลื่อนหาดูครับ เลื่อนหาดูนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะแต่ละแถวแต่ละแถว นะฮะเลื่อนอ่าพี่ อ่า อ่าแล้วเราก็จะเจอเป็นลูกกล้องแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเรากดจิกเข้าไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นดาวน์โหลดนะคะอ่า นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะอ่า จะเป็นอันไหนนะฮะก็ได้นะคะเพราะว่ามีเยอะนะฮะอ่า ก็ นะฮะก็ประมาณนี้
อะไรอ่าอ่า
นะฮะ แล้วก็ พี่พีชเจอป่ะ
ไม่อะ
ก็โอเคนะครับก็คลิปนี้อ่ะไว้แค่นี้กันก่อนนะฮะ
วันนี้เราแค่มาทำคลิปเปิดหน้ากันเฉยๆนะคะทุกคน
อ่าใช่แล้วฮะ
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องแปลกใจหรอกค่ะว่าทำไมถึงเราถึงปิดคลิปกันเร็วจึง
อ่าใช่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 เลยนะฮะก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับเจอคลิปหน้า
ไม่ใช่ อยู่เออแค่นั้นแหละบาย
วิ่